พี่ปาประกาศเลยนะครับว่า ที่จะไม่ให้วิ่งผ่านอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เดี๋ยวกลัว
มารับของขวัญที่ออฟฟิศครับเมทัศน์สุพนาใช่ไหมกำลังเดินอยู่นั่นใช่เมทัศน์ไหม
Swirl Pro
เดี๋ยวจบรุ่นนี้แจกทอง.022
พร้อมแล้วจัดเลยครับ 521พิเชษยนต์พบกับทางฟองดำดีเซลจากพิจิตรครับเป็นแข่งความดีเลยครับ พิเชษยนต์ดีเซลแมนพิตาด้าครับ
นะคะจะเป็นการ qualify ใน run ที่ 2 ซึ่งเราจะเก็บไว้แค่ 4 คันเท่านั้นนะคะย้ำว่าเราจะเก็บไว้แค่ 4 คัน
ในขณะที่ 501 นั้น run แรกยังไม่มีเวลานะครับ 501 พิเชษยนต์ครับมาดูเวลา run ที่ 2 ตัดเชือกกันเลยครับ จะหยุดเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพิเชษยนต์ครับ
หมายเลข 521
12.624 มีปัญหาแล้วล่ะถ้านาฬิกาวิ่งอย่างเงี้ย
ถ้าแบบ
จุด30แน่นอนครับคนนี้
ไปชมรังสิตคันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับพอดี200
โอเค506 ใช่
เดี๋ยว
ก็ดูหวานๆเหมือนกันนะ
ถ้าเขาจะเก็บหมดเขาก็เอาเวลานะครับ
ใช่
เขาเก็บหมดเขาเอาเวลาครับ
แล้วก็จะไปมี20
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำลายสถิติตอนกลางวันให้ได้
โอ้โห
60 ฟุต 1.6 เฮ้ยมาว่ะถ้า 1.6 ได้นะช่างหนุ่มต้องวิ่งให้จบครับ60 ฟุตมาดีๆเลยฮะ
อย่างเค้น อย่างเค้น
ยังไงครับ 30 โอ้
ทั่วเนี่ย
ใช่เนี่ยอ่ะอูตาอัง
บางทีเราก็มึนเหมือนกันนะ
อูตาอัง
ยังไงครับเดี๋ยวยางเย็นนะครับอุ้มครับ ถ้าชุดไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยต้องเข้าไฟแล้วครับต้องเข้าไฟแล้วครับกรรมการฮะ
อุ้ย
ไม่ดีนะออกไม่
ทีมงานช่างพุ่มนะครับแล้วก็เวลาแรกเมื่อเช้าก็ไม่มีเวลาด้วย 18.3
รอ โอ
เอาใจช่วยเดี๋ยวไว้เจอกั้นงานหน้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเสมครับคันนี้ที่ผมบอกไงว่าเขาซ้อมเอาไว้เนี่ย60
ใช่ อะไรแปลกๆไม่แน่ใจ เวลาน่าจะยืนอยู่อันดับที่ 4 ยังไม่เป็นทางการด้วยกับเวลา 12.0 ถัดไปเดี๋ยวที่จะถามให้
นอนก่อน
มีกล้องอยากจะให้แพนดูเหลือเกิน
สุดซอยเดี๋ยวเต็มปากหัวหัวอยู่นั่นแหละโอ้โถ
อุ้ย เห็นพี่ถามไงผมก็เลยรีบตอบเลย
ไม่แล้วตำแหน่งกู
ขอดูเลขตัวเดียวหน่อยแล้ว มันเอาไว้รอบนี้เว้ย60 ฟุต 1.4 โอ้โหมาแล้วครับ
เอาสิ เอาสิ
มดเอ็กมาแล้วครับยังไงครับเอ็กไม่เกษม
อืม อืม
10ไหม
11
11 4ครับ ไปตุยอยู่ตรงไหนฮะ60 ฟุต 1
4 8 9เอาและอันดับมีการสั่นคลอนกันเกิดขึ้นละ
จะบอกให้นะถ้าเป็น common rail นะ60 ฟุตนี่หนึ่งใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวนี้โอ้โหเฮ้ย เลยไปหน่อยก็ได้พวกอย่างเงี้ย ถ้านน โดนแน่โดนรุนแรงกว่าอายุจะให้เนี่ย กระดูกมันจะไม่ไหวเลย
507ค่ะ การ์ดหรือการ์ดการ์ด
507 กาดครับกาดเทอร์โบ
ศูนย์จ้า
เจอระดับครูฮะ
บล
นี่ทีนี่ไอ้โชคคู่ละ500ในคนนี้เจ้าของเนี่ยนี่เอาแล้วครับของกาดเทอร์โบนี่ส่งกิ้งก่ามาเลยครับน่าจะเชิดครับ ไลอาครับกิ้งก่ายักษ์ครับ ผมจะพูดยังไงครับกาดฮะ17ครับ เอออกแล้วครับเอเทอร์โบออกแล้วครับ19ครับ กาดวิ่งไป 12.812 ครับเอเทอร์โบเข้าเส้นที่เวลา เฮ้ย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 พี่เอ๋เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอปล่อยไหลแล้ว
เป็นไรวะรถอะ
พี่เอปล่อยไหลแล้ว
เป็นอะไรหรือตรงข้างหน้าอีกนิดได้ไหม ประสาทกูเสีย
เดินค่ะ519ค่ะ519โอ๊ต บอร์ดเส
โอ้โหสุดซอยครับ7 4 5อ้าวเวลา
เอ้ยอ้าวอ้าว
11มาเป็นระดับ4อย่างไม่เป็นทางการนะเดี๋ยวทำหน้าตึงครับคนนี้นะครับ1.6ครับได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะได้ลุ้นสุดครับ เดี๋ยวดูฮะ โอ้โหเลยละหลุดละหลุดละ
11 6
ไป บวมตรงไหนวะเนี่ย
10โอเค
คันต่อไปครับหมายเลข
515ค่ะพี่โอ ค่ะ
515 515โอ๊ตหลุมลังครับ
ที่ทรงดี หน้า track กับหลัง track
11 แน่นอนครับต้อง
11.611
11.5 ครับ29ยังไม่ดีครับ 60 ฟุต
โอ้โหเยอะ 60 ฟุตเยอะไปครับ คุณเอกโซทักฮะ
ยังไม่ดีฮะ
ใช่ 13 มั้ง
14เลยครับโอ้โหน่าเสียดายครับอะไรรู้ไหมเพิ่งมานะฮะได้วิ่งรัน2เลยแต่ไม่ได้วิ่งครับ
โอ้ 10 ใช่ เพราะว่า ตอนเช้ามาไม่ทัน โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ คุณเอกครับ
จาจี้ครับ
Track A หมายเลข
502สุภาพดีเซลครับโอ้โหตัวนี้ตัวแรงด้วย
Track B หมายเลข509ค่ะ
509
เดือดแน่นอนนะเดือด
ส่วนจาจี้อยู่บุรีรัมย์ครับ
มาไกลเลยจากที่เนี่ย
ใช้ body ใหม่สักหน่อยนึงก็ L 200นะฮะตรงรุ่นอยู่นะรถไฟครับ
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของรุ่นที่ 5 นะคะ Swirl Pro น้ำหนักตัน 2 นะคะ ย้ำว่าเราอยู่กันในรุ่นของ Swirl Pro น้ำหนักตัน 2 การ battle กันนะคะ ตกในรุ่นเหมือนกัน
ที่เป็น Pro นะฮะแล้วก็ open จะไม่มี battle นะครับเพราะว่าอันตราย โอ้โหจาจี้ครับ60ฟุตจาจี้15ครับ
สุภาพดีเซลออก 1.5
ขอโทษครับสุภาพดีเซล15ครับขอโทษนะ โอ้โห 11.510 เวลานี่คงที่
8ค่ะ
ยังไม่ดีฮะดีเลยฮะดีเลยล่ะ โอ้โหนี่ เราไม่ทันนะฮะเราสอง เราก็ต้อง ลุยนะ เฮ้ยแต่เสียงดีว่ะ
เอาเลย เอาสิ
1.9 60 ฟุตยังไม่ดีเท่าไหร่ฮะ
ยังไม่ดีครับ
ยังไม่ดีเท่าไหร่ฮะต้องดูท้ายครับ
หายจะมาไหม โอ้โหไม่ได้ครับแบบนี้ครับ
ยืดแล้วครับยืดแล้วครับ ยืดไปแล้วครับ น่าเสียดายตอนเสียดายครับคือมาบวกเลย นะมา
รุ่นใหญ่ละ
รุ่นใหญ่ความเร็วค่อนข้างสูงแล้วก็มีโอกาสที่จะเลี้ยวจะฉกได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่ไหนบอกเป็นไรต้นแตะแตะ
เลิก
โอ้
ต่ำกว่า 11.611
เอาอย่างนี้รันนี้ก็จัดอันดับเลย
จัดอันดับเลย
โอ้
บูม
เอาละครับ
เชียร์ทอง เจ
ยังดูเสียง
วางควันไม่จะท่วมท้องอยู่แล้วครับ ใครเอาแกมาจอดตรงข้างหลังกูเนี่ย17เอ้ยมีลุ้นว่ะ17 ต้องดูท้ายแล้วครับ
มีไหม 11หรือไม่11เดี๋ยวรู้กันครับไปดูกันที่ปลายเส้นครับนี่เลยเจมนตรีเจมนตรี 11หรือไม่
บวมไหมบวมไหม เอาสิเอาสิเอาสิ
หลุดแล้วครับ12 6นิ้ว โอ้อยู่ข้างหลังนี่เบิ้ลมันปวดหัวหมดแล้วเนี่ยควันแม่งเต็มห้องหมดแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วต่อไป
มาเลย
มาแล้วครับนี่ฮะคันนี้นะครับจากอาร์มทองดำดีเซลครับเป็นเซฟิโลเครื่อง 4M40 ครับ2008ฮะ รถออกกระบะแน่นอน นะครับเพราะเขาใช้โช้คฮะอีกอย่างหนึ่งเป็นปีกนกอิสระอยู่แล้ว เวลาดีเซลนะครับ ดีเซลครับ 11.405 น่าจะไม่ผิดนะ โอ้โหสุดซอยครับ
มาจากพิจิตรด้วยเอ๊ะผู้จัดการวัดพิจิตรจะมาดูไลฟ์สดเราอยู่ไหมเนี่ยมันไม่มีปั๊มสายเลยเหรอ
เฮ้ยอย่า
ฮะ
เดี๋ยวมานะบอกก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับจะดีกว่า 11-4 หรือไม่ครับทองดำดีเซลฮะ15ครับ
เอาแล้ว
10 หรือเปล่าครับ 15ไปแล้วครับ
ฮะ จะเอา10ด้วยเหรอทรงสวยด้วยตรงแว้นเลย
สวยเลย
โอ้โห10ไม่10
โอ้โห11-3 แม่
11 3 7 5
ไปตุยอยู่ตรงไหนฮะคือหน้า10อยู่แล้วครับ
อันนี้ช่างนิวสั่ง
โอ้โห เสียงตายมันจุกนะ
ที่รักรอบโลกนะคะ
ไหนนะ
เพื่อนพี่
ใช่ไหมที่เบิ้ลอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
2 3ครับแล้วก็โอ้โหเบิ้ลแบบโลเอ้คันนี้ผมเหมือนเห็นที่โคราชนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ที่โคราชไม่แน่ใจนะ ในสมัยจราจรนะ โอ้โหเอาเลยเตีย
โอ้
โอ้16ครับ ถือว่าดี 16 ได้อยู่ครับ
โอ้ไฟ
11ไหมครับ ต้องรอชมครับ
หัวแดงตลอดทาง
อูแต่ปลายเดินนิ้วกันนะ นี่ฮะ เฮ้ย เอาเฮ้ย 12.5 ครับ ไม่ทันฮะ
12.578 ค่ะสำหรับหมายเลข5
โอ้โห
08 บายนะครับ